นี่นะครับ มาถึงแล้วนะฮะ หมูกรอบนะครับ ทอดมาร้อนๆเลยนะครับ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะฮะ instant ก๋วยจั๊บนะฮะที่เซเว่นนะครับ ไม่บอกยี่ห้อนะครับ ปิดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จ้างผมนะครับ เขาไม่ได้จ้างผมมารีวิว ฉะนั้นแล้วไม่บอกยี่ห้อนะครับ จะลองดูครับ เพราะว่าเพิ่งมีขายในเซเว่นนะฮะ แล้วก็ดูซิว่ามันจะเหมือนก๋วยจั๊บที่เขาทำสดๆแค่ไหน เพราะว่าผมมีหมูกรอบเจ้าเด็ดนะครับ ซึ่งผมสามารถสั่งตอนเที่ยงคืนได้ แต่ว่าเจ้านี้เป็นเจ้าหนึ่งที่ผมถูกใจมากนะครับ และที่สำคัญเจ้านี้ไม่เหมือนใครนะครับ ตอนนี้กี่โมง เที่ยงคืนนะครับ ยังมาส่งอยู่เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำก๋วยจั๊บทานดีกว่าวันนี้ โอเคนะครับ อ่ะ จ่ายตังค์ก่อน ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ ฉีกซองมานะครับ ก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บนะครับ มีผงปรุงรสสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ จากนั้นก็มาหั่นหมูกรอบ โอ้โห เป็นไงครับ สดๆ ร้อนๆนะฮะ กรอบกรุบๆเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดสัก 3 นาทีนะครับ จากนั้นก็เทเส้นลงไปนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เทใส่ชามได้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่พระเอกของเราหมูกรอบลงไปนะครับ ตามด้วยพริกไทย ต้นหอมผักชีครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากนะครับ เหมือนซื้อมาจากร้านแถวเยาวราชมาทานเลยนะ เดี๋ยวต้องลองชิมไปพร้อมๆกันนะครับ ได้อยู่ครับ แต่ว่าขาดเค็มไปนิดนึง เพราะว่าผมเป็นคนทานเค็มนะครับ แต่ไม่ได้เค็มมาก แต่ว่าผมว่ามันรสชาติมันขาดเค็มไปนิดนึง เดี๋ยวผมลองหมูกรอบก่อนดีกว่า อื้อหือ หมูกรอบบอกเลยว่าโคตรดี หมูกรอบผ่านแน่นอนครับ ส่วนเจ้าตัว instant ก๋วยจั๊บก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทำสดๆ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเติมน้ำตาล เอ้ย น้ำปลาลงมาอีกนิดนึง แล้วก็น้ำส้มอีกหน่อยหนึ่ง ผมว่าโอเคเลย โอเคนะครับ